กรุงเทพมหานครเสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า
ท่านผู้ชมคะแมลงประเภทต่อแตนหรือว่าผึ้งเนี่ยนะคะมักจะชอบที่จะมาทำรังในชายคาบ้านเราหรือว่าต้นไม้ใกล้ๆบ้านเราซึ่งถ้าหากเราปล่อยทิ้งเอาไว้เนี่ยก็จะขยายรังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวที่อันตรายอีกภัยหนึ่งที่ทางสปภ.พร้อมให้ความช่วยเหลือค่ะ
ต่อ แตน และผึ้ง เป็นสัตว์สังคมที่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง โดยการสร้างรังไว้ตามต้นไม้ ชายคาบ้าน หรืออาคารที่เงียบสงบและปลอดภัย โดยจะขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนมากขึ้น พร้อมกับการขยายรังที่ทำให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนผึ้งและต่อที่เพิ่มขึ้น แต่เมื่อใดที่รังถูกรบกวนโดยไม่ได้ตั้งใจหรือความประมาท โดยเฉพาะเด็กที่รู้เท่าไม่ถึงการ สัตว์เหล่านี้จะกลายเป็นภัยใกล้ตัวที่อันตรายมากที่สุด สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครหรือสปภ.ตระหนักถึงความจำเป็นที่นอกเหนือจากการเข้าไปช่วยเหลือจัดการกับสัตว์พวกต่อแตนและผึ้งที่เป็นอันตรายกับประชาชนโดยตรง และก็ควรที่จะต้องเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชน ชุมชน สามารถดูแลป้องกันตนเองได้เบื้องต้น โดยเน้นกรณีที่เกิดเหตุให้รีบหนีออกจากบริเวณนั้นโดยเร็ว และควรหาที่หลบซ่อนที่ปลอดภัยใช้เสื้อหรือผ้าคลุมหัวให้มิดชิด นอกจากสัตว์เหล่านี้มักจู่โจมที่ใบหน้าและลำคอ และติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อแจ้งเหตุทันที อย่าลืมไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า ค่ะ
เราเป็นสัตว์ที่น่ากลัวครับเพราะว่า พิษมันแรงแล้วก็เด็กในชุมชนเราจะวิ่งปั่นจักรยานเล่นทั่วๆไปนะครับ
ก็เลยโทรไปแจ้งหนึ่งเก้าเก้า ทางเจ้าหน้าที่เขาก็มาจัดการให้ป้า ป้าก็โล่งใจค่ะ
วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกก็คือต้องเอาเหล็กในออกก่อนนะครับแล้วก็ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำสบู่ นะครับแล้วก็ใช้น้ำแข็งครับประคบเย็นเพื่อลดอาการปวดบวม นะครับแล้วก็ลดการดูดซึมของพิษ ไม่ว่าจะเป็นผึ้งต่อแตนนะครับเข้าสู่ร่างกายนะครับแล้วก็ใช้ในในส่วนของแอมโมเนีย ซึ่งพิษของผึ้งต่อแตนนะครับซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับช่วยในการบรรเทาอาการสุดท้ายนะครับรีบไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุด นะครับ
เราควรที่จะหมั่นตรวจตราค่ะดูแลอาคารบ้านเรือนของเรารวมถึงต้นไม้แล้วก็ที่อื่นๆด้วยนะคะที่ต่อแตนหรือว่าผึ้งเนี่ยอาจจะมาทำรังได้หากพบเห็นเนี่ยให้รีบที่จะกำจัดหรือว่าไล่ให้ออกไปจากบ้านเราค่ะจะได้ไม่เป็นอันตรายแก่คนในบ้านรวมถึงบ้านข้างเคียงด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร